โอ้ยเห็ด โอ้ ทำไมใหญ่ขนาดนี้ทุกคน นี่ค่ะ โอ้ยทุกคนสวยมาก โอ้ คน พาทุกคนดูสวยมาก กระซิบทำไม กระซิบ กระซิบทำไมคะ นี่ดูฮะ เห็ดผึ้งมะนาวจ้ะ เห็ดผึ้งมะนาว นี่ค่ะ โอ้ยทุกคนดู สวยมาก โอ้ โหยพี่ โอ้ยเนาะ
เบิ่งทุกคน โอเคนะคะ ตัวนี้ยังเอาได้อยู่ ไม่เป็นไรนะคะ ตัดขาสักหน่อยนึง เห็นไหมคะ ผัดนี่แซ่บกว่าอีหยังเลยนะคะ ผัดแซ่บแซ่บ เห็ดมะนาวค่ะ นี่ต้องเอานะ ไม่เอาไม่ได้ อร่อยที่สุดเลยจะบอกให้ เห็ดขึ้นมะนาวนะคะ นี่นะคะทุกคน เห็ดพอบอกเลยนะคะ นี่คือเห็ดมะนาว มะนาวค่ะทุกคน
โอ้โหสีสันนะทุกคน เห็ดผึ้งมะนาวไหม โอ้สวย สองดอกนั่นแก่ไปแล้วจ้ะ เก็บอันนี้สักหน่อยค่ะนี่ อันนี้คือเห็ดมันปู อันนี้ขึ้นราค่ะ เก็บไว้จ้ะ เดี๋ยว โอ้ยไปต่อจ้ะ สวย โอ้ยดู ป้าดนี่ดอกหน่อยๆ ทางนี้ครับ โอ้เห็ดมะนาว เห็ดมะนาวทุกคนยังมีเชื้ออยู่ โอ้โหเขาเพิ่งออก มาช่วยเก็บเห็ดมะนาวแป๊บ อยากได้เห็ดมะนาวทุกคน เป็นอะไรที่แบบ ชอบกินอร่อย นี่ค่ะ หักไว้ก่อน ถุงถึงก็ไม่ใส่แล้วค่ะทุกคน ตอนนี้ เดี๋ยวค่อยไปจับใส่ทีเดียว นี่ค่ะ เห็ดมะนาว อึบอึบอึบนี่โอ้โห โอ้ยขา ขายาวมาก ดูค่ะ อึบนี่ ดูค่ะ เดี๋ยวค่อยไปเก็บเศษอันนี้ออกทุกคน เนี่ยโอ้โหยาวมากดูดูดูค่ะ ดูนู่น เห็ดมะนาว
เจ๊
นู่นค่ะมาทางนู้น
เห็ดมะนาวมันทำไมเยอะจัง
ฮะ
เห็ดมะนาวทำไมมันเยอะจัง
เยอะมากเลยเนาะป่านี้เนาะ แล้วมันเรื่องของเรื่องคือมันสิบดาวทุกคนตอนนี้เราเพิ่มระดับเขาแล้วเพิ่มอันดับความอร่อยของเขาคือสิบดาวค่ะ เมื่อก่อนเจ๊ให้เขาเขาเขาแค่ห้าดาวเออสามดาว <laughs> เห็ดสามดาวเจ๊ว่านะ มันอยู่ที่คนชอบแหละเนาะใช่ไหม แต่เราผัดให้ ให้สามีกินกันอ่ะเขาบอกอร่อย อร่อยเนาะตอนแรก ตอนแรกอ่ะเหมือนจะไม่อร่อยนะทำหน้าแบบว่าเหมือนกับ ต้องกินอีกอย่างนี้ไงโอ้ย ไปต่อ ไปต่อแล้วเจ๊ก็ไม่เข้าใจว่าเจ๊จะกระซิบทำไม นะเห็ด โอ้ ทำไมใหญ่ขนาดนี้ทุกคน นี่ค่ะ มีแต่เราสองคนนะคะตอนนี้ โอ้เดี๋ยวทุกคนดู นั่นน่ะ นกก็ทักทายเราไป โอ้ยทุกคนสวยมาก โอ้ เดี๋ยวจะทำเมนูให้ดูนะคะทุกคน ป้าทุกคนดูสวยมาก กระซิบทำไม กระซิบ กระซิบทำไมคะ จะทำเมนูให้ดูค่ะ ขออนุญาตทำเมนูนะคะ นี่ดูฮะ เห็ดผึ้งมะนาวจ้ะ เห็ดผึ้งมะนาว นี่ค่ะ ตรงนี้ทำไมเยอะจังอะ อะไรนะคะ ใช่เห็ดผึ้งมะนาว เออเยอะมากเลยเดี๋ยวไปดูตรงนี้อีก จนแบบ วันนี้นึกยังไงไม่รู้เอาถุงสำรองมา แยกมาหลายถุงค่ะ ไปค่ะ มาทางนี้อีกเนี่ย ดูเขาแก่นะ เป็นดงเลยค่ะทุกคนดู อ้าวสามาตัวนี้แก่เลยจ้ะ แก่แล้ว แล้วเขาจะออกตามถนนน่ะเยอะเลยจ้ะ บ้านน่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ถูกใจมากเห็ดมะนาวกำลังสวยเลยทุกคน นี่นะอันนั้นแก่ อันนั้นแก่ค่ะเก็บไว้เป็นเชื้อค่ะ ไปจ้ามีเยอะค่ะ เห็ดมะนาวอันนั้นพี่น้อง อันนั้นก็แก่นู่นก็แก่ค่ะ แต่อันนี้พี่น้องน่าจะได้อยู่ ไป ไปค่ะไปด้วยกันนี่ โอ้โห นี่ โอ้โหสวยมาก โอ้ยทุกคน ผัดหนึ่งเลยเนี่ยอร่อยมากเลยเนาะยังยังไม่ลืมรสชาติวันนั้นเลย อร่อย ดูเกือบเหยียบเลยเมื่อกี้ โอ้โหดูขา
เอาอีกดอกนึงนะคะ
ดูขานะ เขาบอกว่าพอแล้วตั้งนานแล้วทุกคนแต่ก็อีกดอกนึงอีกดอกนึงหัน
อีกดอกอีกดอกอีกดอก
ไป ไปไป ไปเดี๋ยวไปดูกันค่ะโอ้ย โอ้ยอันนี้เน่า โอ้ยทุกคนดู ดูมันแก่ ขึ้นเป็นดงเลยทุกคนดู พาดดู ขึ้นเป็นดงอันนี้ได้อันนี้ได้อันนั้นแก่แล้ว อันนั้นแก่โอ้นี่นี่ นี่ดอกน้อย ดอกน้อยก็เอิญเก็บเก็บไว้เนาะ ถ้าสาวนะเก็บแน่นะ <laughs> ถ้าสาวนี่ไม่ให้เหลือนะจะดูแล้ว เพราะฉะนั้นเราไม่ควรบอกเขา <laughs> นี่นี่ดูดอกนี้ นี่ ใส่เสื้อมาอันนี้สามชั้นที่นี่ ทุกคนอาจจะสังเกตเจ๊เจ๊มีเสื้อแจ็คเก็ต แล้วก็เสื้อหลายชั้นนะทุกคนเจ๊ใส่น่ะใส่ทำไมเยอะแยะไม่รู้ ไปค่ะใส่ตะกร้าค่ะ นู่นค่ะตะกร้าสารเจ๊ อู้อันนี้ไม่ค่อยสวย เอาไว้นี่จ้ะนี่ทุกคนเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งมะนาวแก่เนี่ย เห็ดผึ้งมะนาวมันแก่เนาะ แก่ก็จะเป็นแบบนี้ นี่ค่ะมาเก็บแบบนี้โอ้ยอันนี้ก็เกือบแก่แล้วเนี่ย ซึบนี่อุได้อยู่อุได้อยู่จ้า อันแก่นี่ก็เป็นเชื้อไปค่ะ โอ้ได้อยู่จ้ะ หรือว่าจะเอาไปแต่ดอก สวยค่ะ ใส่ละถุง ใส่ถุงไป อุ๊ย ใส่ถุงไปจ้า ปิดไว้หน่อย ก็มี มีแก่มีอ่อนผสมไปเนาะอันไหนพอเก็บไว้ที่นี่ได้ก็เก็บนะคะทุกคน นี่ก็เก็บไว้เราไม่ได้เก็บไปหมดหรอกค่ะนี่ เก็บพอไปกิน เห็ดมะนาวอ่ะเก็บปุ๊บเอาไปทำกินอ่ะอร่อย อุ๊บนี่โอ้โหอันนี้ลูก ดูแล้วไม่ค่อยสวย ไปจ้ะไปต่อจ้ะเห็ดมะนาวทุกคนนี่สวยมาก นี่ดู ดูดอก ดอกสวยมาก โอ้โห กำลังแบบ น่ากินเลยเนี่ย ไปผ่าครึ่งหนึ่งแล้วก็ ผัดซอสหอยทุกคนแซ่บหลายด้วยค่ะ นี่ ปึ๊บนี่ สวย จะไม่ค่อยทำแบบ เอ่อกับข้าวให้ดูเนาะ กับข้าวเห็ดอะไรเงี้ย เดี๋ยวจะพยายามทำให้ดูนะคะทุกคน นู่นค่ะเหมือนจะเจอเห็ดผึ้งมะนาวนู่นนะย่าใหญ่ลุ้นช่วยหน่อยทุกคนได้บ่นี่ อยากได้ โอ้โห ได้อยู่ <laughs> ดอกเดียว ดอกเดียวจะกรี๊ดทำไมไม่รู้ นี่ ดีใจอยากได้เห็ดมะนาวทุกคนวันนี้ตั้งใจมากจะมาเก็บเห็ดมะนาวค่ะ แต่ก็ไม่ค่อยเจอนะ เจอเห็ดมันปูอุ้ยเป้าหมายนะคะทุกคน ป่านี้เห็ดมะนาวค่ะติดใจมาก เอาไปผัด เอาไปผัด เอ่อน้ำมันหอยทุกคนอร่อยมากเห็ดมะนาวจ้าดูดู สวยมาก ดูค่ะเห็นกลุ่มใหญ่นู่นค่ะ นู่นแต่เขาแก่แล้วอะ เดี๋ยวจะไปดูก่อนว่าพอได้ไหมคะ เห็ดมะนาวค่ะทุกคน เห็ดมะนาว เห็ดมะนาวจ้ะ เป็นโกเลย เป็นกลุ่ม โอ้โหมืด เป็นกลุ่มเลยจ้ะทุกคน ป่าแห้งมาก ป่าแห้ง แต่ว่าป่านี้มันมี มันมีน้ำไหลเนาะ มีน้ำไหลป่าใหม่ทุกคน ป่าเดาๆสุ่มกันมาไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแต่ว่าไม่เจอเห็ดเหลืองเลยจ้า เจอแต่ป่าแรกๆเนาะ
เห็ดมะนาวค่ะทุกคน เห็ดมะนาวทุกคนค่ะ โอ้ ตะอ่อนซ่อน ทั้งเห็ด มันปูนะคะทุกคน เก็บไปพร้อม พอเลย เบิ่งเบิ่งเบิ่งทุกคน ไป แต่แพงเนาะออต่ออยู่นี่ ออต่ออยู่นี่
ขึ้นมานานแล้ว
ทุกคนคะ
โอ้จะถิ่มไว้เป็นเสือเป็นย่างค่ะ
ไม่ไม่อย่างเงี้ยกินได้เขายัง เขายังไอ้นั่นอยู่นะคะนี่คือเขาเพิ่งบานเด้ไม่ใช่เขา ตายเลยเด้ โอ้ย เอาละทุกคน มาเอาอีกดอกหนึ่งนะคะ
นั่นนะ
ทำไมเข้าโดด
ฮะ
ไว้เข้าตูดน้ำเข้าตูดมั่งนะ
น้ำน่าจะเป็นน้ำด้วยป่ะ ไปดู เห็ดมะนาวทุกคน โอ้เดินหา จะกลับบ้านแล้วนะคะทุกคนแวะซอยทำไมไม่รู้นี่ไม่เข้าใจ กลับบ้านเถอะเจ้ ไปเจ้หิวข้าวแล้วกลับบ้านเถอะอะไรข้างในนู่นนะเหลืองๆยังเหลือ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 งหัน
ถ้าพี่ยังเดินต่อเนาะ
นี่เห็ดผึ้งคาลาย โอ้ยนี่ เดี๋ยวเอา เอาดอกเอาไว้เป็นเชื้อที่ป่าเนาะทุกคนเนาะ นี่เอาแต่ขาไปจ้ะ นี่ เอาดอกเอาไว้ตรงนี้ค่ะเป็นเชื้อนะจ๊ะ เห็ดสารพัดเห็ดเลยค่ะทุกคน เห็ด ผึ้งหวานเห็ดผึ้งขาลาย เห็ด เห็ดอะไรนะ จำไม่ได้ชื่อเมื่อกี้ เห็ดผึ้งมะนาวเห็ด มีหลายเห็ดเดี๋ยวต้องไปดูในตะกร้าน้องค่ะ วันนี้เก็บเห็ดหลายชนิดมากค่ะ แต่น้องเขาเป็นคนเก็บ เจ๊เก็บสี่ชนิดมั้ง เนาะนี่ค่ะ เก็บใส่ถุงจ้า ไปทุกคนเราหาทางกลับบ้านทุกคน เห็ดก็สกัดเราอยู่นั่นแหละ เอา เอาแต่ขาไปค่ะ อย่าเสียดายด้วยพี่น้องค่ะ โอ้ยเนาะเจ๊ก็เสียดาย โอ้โห อันนี้เอาไป โอ้อันนี้ได้ได้ไปค่ะ ไปเอาไป เอาไปจ้ะทุกคนไป ยังไม่เห็นเห็ดขอนสนเลยค่ะว่าจะเก็บเห็ดเห็ดขอนสนเอาไปแกงเนาะ ให้เขาไปแกงให้เพื่อนๆกินว้ายสาวมุ้ยเดินผ่านเห็ดผึ้งหวานทุกคนกรี๊ดค่ะ
ไหน
นู่นนะนั่นเด้
เห็นอยู่แต่ว่ามันเอาไม่ได้มันเน่า
เน่าเลย มาทุกคนดู เต็มตะกร้าแล้วจ้า
อย่างเงี้ย
นี่ค่ะสองคนตะกร้าเจ้มันใหญ่เนาะไม่งั้นก็ล้นเหมือนกัน ตะกร้านี่ใหญ่อะไรนะสองเท่าสามเท่าเนาะ แล้วนู่นดู เห็ดขอนสนเมื่อกี้บ่นอยู่ว่าตะกร้าล้นแล้วนะไม่เก็บแล้วนะวิ่งหัวขมำเลยทุกคน นู่นเห็ดขอนสนอีกเราก็วิ่งกลับมาเอาเห็ดขอนสนค่ะ